คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาตินะครับเชิญชวนเสนอชื่อบุคคลหน่วยงานและโครงการเข้ารับรางวัลค่าของแผ่นดินเพื่อยกย่องผู้ทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติ โดยคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาตินะครับโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเชิญชวนประชาชนและหน่วยงานที่สนใจเสนอชื่อบุคคลหน่วยงานและโครงการเพื่อเข้ารับรางวัลค่าของแผ่นดินรางวัลนี้จัดขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องและเชิดชูผู้ที่เป็นต้นแบบการสร้างสรรค์ความดีและการทำประโยชน์ให้กับประชาชนสังคมและประเทศชาติภายใต้แนวคิดรางวัลค่าของแผ่นดินต้นแบบการสร้างสรรค์ทำความดีโดยสามารถเสนอชื่อได้ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี www.opm.go.th หรือที่ Facebook ของสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติหรือจะสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 022834712 และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับที่หมายเลข 022834715 ครับ